มาถึงช่วงที่เราจะต่อยอดแล้ว เราจะต่อยอดสู่ตลาดโลก
ค่ะ
เพราะว่าของเราเป็นฟาร์มที่นอกจากที่เราจะเพาะเลี้ยงแล้วเรามีการแปรรูปด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งแน่นอนที่สุดส่งออกง่ายสุดก็ต้องเป็นในฟอร์มของผง
ค่ะ
อันดับแรกเลย
ใช่ค่ะ
ซึ่งพอเป็นผงแล้วเนี่ยเราต้องไปตรวจคุณค่าของเขาใช่ไหมพี่อ้อ
ใช่ค่ะ
ในจิ้งหรีดเนี่ยสรรพคุณเขาให้อะไรเราบ้าง
เขาให้โปรตีนสูงกว่าเนื้ออกไก่ถึง2เท่านะคะแล้ว
อย่างนี้ผมอยากจะยกเวทอยู่ช่วงนี้ผมเข้ายิมเยอะผมอยากจะสร้างกล้ามผมกินจิ้งหรีด
ได้เลยค่ะ
ปริมาณที่ผมต้องกินประมาณกี่ตัวเนี่ย
เขาจริงๆอย่าเรียกเป็นตัวเลยค่ะใช่เรียกกรรมต่อกรรม
ก็คือกรัมต่อกรัมไหม กรัมต่อกรัมก็คือถ้าเกิดผมกินอกไก่400 กรัม
ค่ะ
400 กรัมอกได้โปรตีนประมาณ
43 ประมาณ120
อะไรประมาณนี้ ตัวนี้จะได้200 กว่า
ค่ะ
ในปริมาณน้ำหนักกรัมเท่ากัน
ค่ะ
แต่มันยากนะจะกินจิ้งหรีดแบบว่า เราก็ต้องกินแบบว่าสกัดเป็นผงมาแล้ว
ใช่ค่ะแล้ว
นะครับนอกจากโปรตีนมีอะไรอีกครับ
ก็ที่สำคัญเขาก็มีแคลเซียมสูงกว่านม
ครับ
มีโพแทสเซียมสูงกว่ากล้วย
อ่าฮะ
มีธาตุเหล็กสูงกว่าผักโขม
อ่าฮะ
แล้วก็มีวิตามิน
อ่าฮะ
แล้วก็สิ่งที่เนื้อสัตว์ชนิดอื่นไม่มีนะคะสัตว์เนื้อแดงไม่มีก็คือไฟเบอร์ค่ะ
ครบหมด
ใช่ค่ะ
จบอยู่ในจิ้งหรีด
ใช่ค่ะแล้วที่สำคัญนะคะอ้อนำตัวนี้ไปทดสอบกรดอะมิโนแล้วก็คือเขามีกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วน9ชนิด
ครับ ว้าว
ค่ะ
อยู่ในจิ้งหรีด
อยู่ในจิ้งหรีด
ในจิ้งหรีดหนึ่งตัวนั้นอุดมไปด้วย amino acid ที่จำเป็น 9 ชนิด มีวิตามินไฟเบอร์สูง จิ้งหรีดเป็นแหล่งของกรดไขมันที่ดี มีโอเมก้า 3 6 และ 9 จิ้งหรีดมีวิตามิน B12 ที่สูงมาก มีแคลเซียมสูง มีธาตุเหล็กสูง ธาตุสังกะสีสูง จิ้งหรีดประกอบไปด้วยไคติน ซึ่งเป็นพรีไบโอติกที่ทำให้เกิดการเจริญเติบโต หรือกิจกรรมของแบคทีเรียที่เป็นประโยชน์ในระบบทางเดินอาหาร มีส่วนช่วยในเรื่องระบบขับถ่าย และการดูดซึมสารอาหารอีกด้วย
ซึ่งแน่นอนที่สุด คือการทดลองครั้งแรกหรือว่าการที่เราจะบริโภคเลยการเทสตลาดมันก็ต้องกับคนในประเทศก่อน
ค่ะ
นั่นก็คือมาผสมผสานกับอาหาร
ค่ะ
ที่เราเห็นอยู่ทั่วไปกับอาหารที่เรากินอยู่ทุกวันมีอะไรบ้างครับอย่างที่เราจะได้กินวันนี้
ค่ะ ก็อย่างพื้นฐานเลยนะคะก็ต้องเป็นทอดจิ้งหรีดอันนี้เป็นเมนูที่แบบ
นะฮะ
เราต้องทำก่อนเลย
ต้องทำก่อนเลยนะครับผมตรงนี้คือ
ใช่ค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลาบจิ้งหรีดนะคะก็คือเป็นสูตรของสยามบัคส์โดยน้องตาลคนนี้ค่ะเป็นเชฟประจำซึ่งไปที่ไหนคนก็บอกว่า
ครับ ครับ อ่าฮะ
ลาบจิ้งหรีดชาตินี้ต้องลอง
ลาบจิ้งหรีดใช่นี่ตลอดอันนี้เรายังพูดถึงจิ้งหรีดที่เป็นตัว
ยังเป็นตัวอยู่
แต่เมื่อแปรรูปแล้วเนี่ยคุณค่าที่มันทวีคูณ
ค่ะ
ขึ้นมา อยู่ในนี้
อยู่ในนี้ค่ะ
นี่คือเส้นอะไรครับ
อันนี้คือซุปเปอร์เส้นจันทร์ค่ะ
ซุปเปอร์เส้นจันทร์เดี๋ยวเส้นเวลาเรากินเนี่ยมันก็ให้คาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
แต่ในนี้มันมีมากกว่านั้น
มีมากกว่านั้น
โปรตีนมา
ก็คือมี2 superfood
ครับผม
ก็คือเป็น superfood จากโปรตีนจิ้งหรีด
โปรตีนจิ้งหรีด
แล้วก็ superfood จากสาหร่ายผักกาดทะเล
สาหร่ายผักกาดทะเลเพราะฉะนั้นการกินเส้นของคุณเนี่ยไม่ใช่แค่ว่าจะกลายเป็นน้ำตาลหรือว่าคาร์โบไฮเดรต
ค่ะ
อีกต่อไปในนี้คือ low carb
ค่ะ
high protein
ได้โปรตีนด้วย และมีพรีไบโอติกด้วย
ซะงั้น อย่างนี้ถ้าเกิดในอนาคตเนี่ยต่างชาติมาอิตาเลียนมาแบบว่าผมอยากจะเอาไปผสมอยู่ในเส้นพาสต้า
ค่ะ ได้เลยค่ะ
ทำได้เลยแล้วก็ไม่ทำให้เสียเส้นไม่ทำให้เสียคุณภาพหรือว่า คุณเขาเรียกนะ คุณสมบัติแบบว่าลักษณะเฉพาะ
ค่ะ
ของเส้นด้วย
ค่ะ
ไม่เสียเลย
ค่ะโดยที่ชิมเนี่ยเราจะไม่รู้เลยว่ามีจิ้งหรีดอยู่
นะครับผม